ฟูจิครับเพื่อนๆรู้จักอันนี้ใช่ไหมครับใช่ครับทับทิมครับญี่ปุ่นถามหาเพราะในนี้มีสารที่ชื่อว่า ellagic acid สารตัวเนี้ยจะเป็นสารที่ทำให้ปฏิกิริยาร่างกายเราอายุยืนแก่ช้ามีรอยย่นน้อยลงและต่อสู้โรคต่างๆมากมายน่าสนใจมากเพราะประเทศญี่ปุ่นปลูกไม่ได้ครับไปดูให้รู้กัน วันนี้ผู้ที่จะมาให้ความรู้เราคือคุณหมอและเป็นนักวิจัยชื่อคุณเวดะโทโมโกะซึ่งอายุ 49 ดูสิครับว่าเธอดูสวยออร่าขนาดไหนครับและพอเธอดูเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังกับผู้คนมากว่า 30,000 คนมาให้ความรู้เราครับนี่ครับมีการเผยผลวิจัยนะครับด้านขวานี่คือคนที่มีกระฝ้าเยอะนะครับเมื่อได้กินสารที่ชื่อว่า ellagic acid ที่อยู่ในทับทิมนะครับดูสิครับว่ากระฝ้าจากเดิม 317 ลดเหลือ 185 ลดไปเยอะมากนะครับเยอะมากนะ ซึ่งไอ ellagic acid เนี่ยมันทำปฏิกิริยาในลำไส้ เมื่อมันเข้าไปในลำไส้แล้วนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นสารที่ชื่อว่า urolithin ซึ่งตัว urolithin เนี่ยทำหน้าที่อะไรครับหนึ่งนะครับก็คือการผลัดเซลล์ใหม่ และอีกอันนึงคือการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ มันทำหน้าที่ 2 อย่างในเวลาเดียวกัน และไม่พอผมก็ไปดูผลวิจัยจากที่ประเทศอื่นอีกครับ มีผลวิจัยลงในนิตยสารการแพทย์ที่ชื่อว่า European Journal of Applied Physiology พูดในนี้ว่า urolithin นะมันจะทำให้นะครับฟื้นฟูไมโตคอนเดรียทำให้เราอายุยืนครับแล้วก็มีการนะครับต่อต้านการอักเสบของร่างกายครับร่างกายเราป่วยหรือเกิดมะเร็งเนี่ยก็เพราะว่าเรามีการอักเสบในร่างกายลดการอักเสบเมื่อไหร่ก็จะทำให้เราแข็งแรงป่วยยากลดการอักเสบอะเจ๋งไหมฮะตกลงแล้วมันดีหลายอย่างมากเลยผมก็ดูข้อมูลต่อครับในนี้มีเขียนว่าครับตัว ellagic acid เนี่ยครับมันมีอยู่ในที่อื่นบ้างไหมครับก็เลยมาดูต่อครับอยู่ในกลุ่มสตรอเบอรี่กลุ่มเบอร์รี่ต่างๆแต่ไอตัวทับทิมเนี่ยนะฮะดูสิครับว่ามันมากกว่าในสตรอเบอรี่6เท่ามากกว่าในกลุ่มเบอร์รี่เนี่ยครับถึง 164 เท่ามิน่าล่ะดูสิมันสีสวยงามขนาดนี้นะฮะสมกับการตั้งชื่อว่าเป็นทับทิมเลยทับทิมที่ประดับก็สวยงามราคาแพงทับทิมที่เรากินอยู่นี่มันไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวมันมีค่ามหาศาลขนาดนี้เชียวแต่รู้ไหมว่าที่ประเทศญี่ปุ่นปลูกไม่ได้หรือปลูกยากเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเกิดมาไม่เคยเห็นผลทับทิมด้วยซ้ำไปเขาเรียกหาเลยนะเวลาเข้ามาที่ประเทศไทยถ้าคุณมีเพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นพาไปกินทับทิมแล้วลองเล่าให้เขาฟังหรือเอาคลิปผมไปเขาดูก็ได้นะครับโคตรเจ๋งเลยในบ้านเราปลูกได้แต่เราไม่รู้ถ้าใครรู้เรื่องนี้ก่อนนะฝากแชร์ให้เพื่อนๆเราจะได้นะครับแก่ช้าเป็นโรคยากมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เรามีรอยย่นหรือมีกระฝ้าน้อยลงอีกต่างหาก ยังไม่พอมีผลวิจัยต่อครับคนสีเขียวนะครับคือคนที่กินสารที่ชื่อ urolithin ส่วนคนสีชมพูนะครับกินสารที่บอกว่ามี urolithin แต่ไม่มีก็คือเป็นตัวหลอกปรากฏว่าเวลาผ่านไป 8 อาทิตย์นะครับดูสิครับว่ากลุ่มที่กินมีความชุ่มชื้นของผิวนี่แตกต่างกันเลยเมื่อมีความชุ่มชื้นของผิวแตกต่างก็จะมีรอยย่นที่น้อยลงมีความเป็นออร่ามีความเป็นเด็กมีความสาวมีความหนุ่มมากขึ้นครับข้อมูลต่างๆที่มาจากต่างประเทศบางทีไม่มีผลวิจัยในประเทศไทยมีนักวิทยาศาสตร์คุณหมอลงทุนในการค้นคว้าแล้วก็หน้าที่ของผมก็คือจะเอาข้อมูลต่างๆที่อาจจะหาในประเทศไทยไม่ได้มาให้เพื่อนๆได้เห็นกันเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าทับทิมมันมีค่ามหาศาลขนาดนี้อีกไม่นานนี้ไม่แน่อาจจะเป็นที่ส่งออกไปทั่วโลกก็ได้นะครับนอกจากทับทิมแล้วยังมีผลไม้และมีของดีๆในประเทศไทยเยอะแยะมากมายที่เรา ยังไม่รู้ และเราไม่รู้เราก็ไม่ได้กิน เราก็ไม่บริโภค เราก็ไม่ใช้ แต่ถ้าเรามีความรู้จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเราขนาดไหนครับยังมีผลวิจัยเจ๋งๆที่เกี่ยวกับสุขภาพของเรา กินอะไรดีทำให้เราแข็งแรง กินอะไรดีทำให้เราผิวสวย กินอะไรดีทำให้เราป่วยยาก ติดตามดูคลิปให้ได้ครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับกดติดตามเฉยๆอย่างเดียวไม่พอนะครับให้กด
กดติดตาม 2 ให้กดทั้งหมด ทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ
หรือไม่นะครับมีผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมของดีๆในการรักษาที่ยังไม่เคยเห็นผ่าตัดเจ๋งๆนะฮะบางทีเผยแพร่ในเพจต่างๆไม่ได้เขาจะมีการปิดกั้นดังนั้นเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาผมไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปเป็นเพื่อนผมในเพจสีเขียวกดเข้าไปทีเดียวสามารถแอดเข้าไปเป็นเพื่อนได้นะครับและทุกครั้งเวลาผมมีไลฟ์สดมีผลวิจัยต่างๆก็จะเตือนให้กับเพื่อนๆครับ